พลายเดี่ยวหลับปิดด่าน ใช้งวงเกี่ยวเอาขอนไม้มาปิดถนนนะครับ นี่คือทางเข้าศูนย์เรดาร์
ค่ะ
ของทหารอากาศนะครับ อยู่บนเขาเขียว นี่คือช่วงเวลาเดินทางกลับวังบอนครับ ได้ของโปรดก็คือถุงดำ ข่าวว่าตอนนี้ถึงวังบอนเรียบร้อยแล้วครับ นี่คือเรื่องราวของพลายเดี่ยวหลับ พลายเดี่ยวหลับปรากฏตัวอยู่บริเวณน้ำตกเหวนรกนะครับ ทุกคนต่างแปลกใจตรงที่พลายเดี่ยวหลับยังไม่ถึงรอบ ก็กลับมาแล้ว หลังจากปรากฏตัวที่บริเวณน้ำตกเหวนรกก็มาถึงบริเวณน้ำตกเหวสุวัตครับ กำลังเล่นอยู่กับรถจักรยานยนต์ครับ มีการสังเกตเห็นบาดแผลอยู่บริเวณใบหน้าของพลายเดี่ยวหลับและบริเวณด้านหลังมีตะปูนะครับ ต่างห่วงใยพลายเดี่ยวหลับเหลือเกินครับ จนสัตวแพทย์มาตรวจปรากฏว่าตะปูที่ปักอยู่ด้านหลังนั้น พลายเดี่ยวหลับถูกับเสาไม้ครับ ตะปูก็เลยปิ้นมาเสียบด้านหลังนะครับ จากการวิเคราะห์นะครับ เมื่อตะปูหลุดออกพลายเดี่ยวหลับก็ขึ้นมาบนเขาเขียวครับ นี่คือทางเข้าไปศูนย์เรดาร์ของทหารอากาศนะครับ พลายเดี่ยวหลับก็ปิดด่านซะเลยครับ เพราะว่าเป็นเขตหวงห้ามนะครับ การที่พลายเดี่ยวหลับจะเข้าไปในศูนย์เรดาร์ของทหารอากาศได้ ต้องได้รับสิทธิพิเศษครับ แต่ห้ามมนุษย์ทั้งหลายเข้าไปครับ นี่ครับปิดด่านซะเลยครับ ความเฉลียวฉลาดของช้างป่านะครับ แล้วก็เห็นความฉลาดของพลายเดี่ยวหลับมามากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งวงเปิดประตู หรือที่เรียกว่าดื้อตาใสนั่นแหละครับ คือความเฉลียวฉลาดนี่ครับ หันมามองนิดหนึ่งครับ ไม้ก็ขวางไว้แบบนั้นแหละครับ เป็นเขตหวงห้ามนะครับ ก็มีข่าวต่อมาว่าห้ามถ่ายรูปนะครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่ปิดบังนะครับ ผ่านไปประมาณหนึ่งเดือนครับ เมื่อหายดีแล้วก็เดินทางกลับแล้วครับ
เดี๋ยวนี้แต่หอบใช่ไหมล่ะ
อันนี้คือจุดเชื่อมต่อมายังเขาเขียวบริเวณผาตอมใจนะครับ นี่ครับใบหน้านี่สดชื่นขึ้นแล้วครับ หลังจากได้พักผ่อนเต็มที่ครับ
เดี๋ยวนี้แต่หอบใช่ไหมล่ะ
เอฟ ซี ต่างเป็นห่วงพลายเดี่ยวหลับหลังจากที่ ทราบข่าวว่าได้รับบาดเจ็บนะครับ บ้างก็ว่าเกิดจาก เนื้อมือมนุษย์ล่ะครับ เพราะบาดแผลนั้นดูน่ากลัวเหลือเกินครับ มีแผลตามใบหน้า แล้วก็มีตะปูด้วยนะครับ แล้วก็ปัจจุบันก็ได้ข่าวว่าช้างได้รับบาดเจ็บหลายตัวเหมือนกันครับ ด้วยเหตุว่า พื้นที่ ที่ช้างเคยเดินนั้นเป็นของชาวบ้านไปหมดแล้วครับ มีการล้อมรั้ว ปักปันเป็นเจ้าของ ก็ไม่รู้ใครบุกรุกใครล่ะครับ แต่สำหรับสัตว์ป่าเขาเคยเดินตรงไหนก็เดินตรงนั้นนะครับ อย่างพลายเดี่ยวหลับนี่ถึงรอบเขาก็จะเดิน จาก น้ำตกเหวนรก มาบริเวณ ใกล้กับศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ เพื่อมาหาพายนิ่ง จากนั้นก็เดินย้อนกลับไป เขาเขียวหรือไม่ก็ไปที่ น้ำตกเหวสุวัต จากนั้นก็เดินย้อนกลับมา กับวังบอนนี่คือรอบของพลายเดี่ยวหลับครับ ก็จะเป็นที่ทราบกันดี ดังนั้นจุดที่ช้างป่าเดินส่วนใหญ่ก็เป็นเส้นทางที่เคยเดินอยู่แล้วครับ เดินทางไกลครับ เหนื่อยก็พักนะครับ จะเห็นงายืดออกมาเพียงเล็กน้อยนะครับ นี่เป็นการตั้งข้อสังเกตว่า งาจะมีโอกาส งอกได้หรือไม่นะครับ พลายเดี่ยวหลับนี่ก็หักไปทั้งสองข้างนะครับ หลังจากเกิดอาการปวดฟัน ตอนนี้ก็ออกมาข้างหนึ่งค่อนข้างยาวขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็แสดงว่ามีโอกาส ที่จะ งอกยาวขึ้นมาตามลำดับครับ
เหมือนรู้ทันพวกเราเลย
ตอนนี้เดินมาบริเวณด้านล่างแล้วครับ ถึงจุดที่เรียกว่าป้อมเขาเขียวครับ จะเดินตัดไปยัง เส้นทางปราจีนบุรีเพื่อทะลุไปยังน้ำตกเหวนรก ทะลุ น้ำตกเหวนรกไปยัง ฝั่งปราจีนนะครับ เมื่ออยู่ระหว่างเส้นทาง ก่อนถึงป้อม ที่จะออกจากปราจีนก็คือป้อมเนินหอมนะครับ ก็จะเดินลง บริเวณนั้นเพื่อ ไปยังวังบอนครับ
อืมขายางไหมครับ
นี่ครับ เดินสบายๆครับ
ขาที่ห้าขาที่หกเธอนี่ตลอดเลยนะมาเดียว
หายดีแล้วนะครับ
ชอบโชว์
เอฟ ซี ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ แต่ตอนนี้พลายเดี่ยวหลับได้เวลากลับวังบอนแล้วครับ ข่าวว่าเดินรวดเดียวถึงวังบอนเลยนะครับ แล้วก็เดินลับเข้าไปในป่า น่าจะไปถึงวังบอนแล้วครับ แต่ก่อนไปก็ไว้ลายพระเอกสายฮาหน่อยครับ
ค่ะ
ใช้งวงเกี่ยวเอาถุงดำที่วางอยู่ ขึ้นมาไว้บนหลังแบบนั้นแหละครับ นี่ครับของโปรดของพลายเดี่ยวหลับเลยครับ แล้วก็แบกถุงดำเดินไปแบบนั้นครับ มีชำเลืองมามองด้วยนะครับ ได้ของโปรดกลับวังบอนแล้วครับสำหรับพลายเดี่ยวหลับ